สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Samsung Galaxy Note 10 Plus ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเหมือนเดิมครับในคลิปนี้ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ของ Dissing นะครับมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะตัวแบตเตอรี่ของ Dissing นะครับเขาก็มีการรับประกันให้เรา 1 ปีครับแล้วก็มีมาตรฐานมอกนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็สามารถมั่นใจได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ของยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่าตัว Samsung Galaxy Note 10 Plus นะครับผมก็เคยทำคลิปเปลี่ยนให้ดูไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนาะมาปีนี้ 2025 ผมก็จะทำคลิปเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัวโทรศัพท์รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาแกะตัวเครื่องก่อนนะครับโดยวิธีแกะเนี่ยเราจะแกะจากฝาหลังนะครับตรงฝาหลังเนี่ยถ้าใครมีไดร์ร้อนนะครับก็ใช้ไดร์ร้อนเนาะมาเป่าตรงขอบให้มันหลุดนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ของผมนะครับตัวฝาหลังมันหลุดแล้วเนาะก็จะไม่ได้แกะฝาหลังให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าฝาหลังของใครยังไม่หลุดนะครับอันนี้ก็ต้องหาตัวไดร์ร้อนหรือว่าหาตัวแผ่นบางๆนะครับมาค่อยๆเซาะตรงขอบมันออกนะครับซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากนะครับโดยเฉพาะใครที่มีไดร์ร้อนนะครับแค่เอาไดร์ร้อนมาเป่าตรงขอบเนาะก็จะหลุดแล้วนะครับก็หลุดค่อนข้างง่ายเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับพอเราแกะฝาหลังได้แล้วนะครับเราก็จะมาทำการแกะตัวน็อตออกนะครับทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะเพราะว่าเราจะต้องแกะตัวสายแพของแบตเตอรี่นะครับมันก็อยู่ตรงแถวๆนี้นะครับแล้วก็เราจะต้องเอาตัวสายแพที่มันพาดตรงแบตเตอรี่ออกด้วยนะครับที่เราก็จะมาขันน็อตยึดตรงฝาครอบออกเลยนะครับไขควงก็ใช้ไขควง4แฉกนะครับขันออกเลยครับ น็อตก็หมดแล้วนะครับเราก็จะมาแกะเอาตัวชาร์จไร้สายออกก่อนครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เนาะก็ดึงออกเลยนะครับ แผ่นดำๆแผ่นนี้นะครับมันจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับดำๆตรงนี้เนาะแล้วก็แกะออกครับนี่หลุดมาแล้วนะครับก็วางไว้ก่อนครับพอเราแกะได้แบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาแกะตัวสายแพรแบตเตอรี่นะครับสายแพรแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็แกะออกเลยครับนี่ครับหลุดแล้วนะครับสำหรับสายแพรแบตเตอรี่แล้วทีนี้ก็แกะสายแพรทั้ง3เส้นตรงนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็แกะตรงข้างล่างออกด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีเมนบอร์ดอยู่นะครับก็แกะตรงนี้ออกเนาะพวกลำโพงพวกนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับก็แกะสายแพรข้างล่างออกครับ สายแพรก็เก็บไว้ดีๆนะครับพยายามอย่าให้โดนเหงื่อโดนน้ำนะครับ ผมจะเอาตัวแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับผมก็จะใช้แผ่นพลาสติกแบบนี้เนาะมาลองงัดดูนะครับหรือว่าถ้าใครมีน้ำยาละลายกาวเนาะน้ำยาละลายกาวก็มาฉีดแล้วก็ค่อยๆงัดออกก็ได้นะครับอันนี้มันก็จะออกง่ายเนาะน้ำยาละลายกาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆฉีดลงตรงร่องเนาะหาตัวแผ่นพลาสติกบางๆนะครับมาลองแล้วก็ฉีดแล้วก็ลองเซาะๆดูนะครับแต่ผมเดี๋ยวลองงัดขึ้นดูก่อนครับตรงนี้อาจจะเอาออกยากหน่อยนะครับ สำหรับแบตเตอรี่เนาะ โอ้อันนี้ออกง่ายนะครับ นี่ครับหลุดมาแล้วเนาะเครื่องนี้ก็น่าจะเคยแกะแบตมาแล้วนะครับอันนี้เป็นแบตเก่านะครับก็เก็บไว้ก่อนนี่ครับแบตเตอรี่ของ Dissing นะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ให้เนาะตรงช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับก็ลองไปกดมาลองเปลี่ยน กันดูได้นะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่เนาะไม่ยากครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก่อนที่เราจะเสียบเข้าไปเนาะให้เราทำการ test ตัวแบตก่อนนะครับวิธี test ก็ไม่ยากเนาะก็แค่วางแบตเตอรี่ลงโดยที่เรายังไม่แกะกาวนะครับแล้วก็เสียบสายแพรทุกอย่างกลับคืนนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูเนาะถ้าเครื่องเปิดติดก็แสดงว่าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้ามันเปิดไม่ติดก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่แบตของเราเนาะเราจะได้ส่งเคลมทันนะครับแต่ในแบตก้อนนี้ของผมก็เช็คแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็เปิดติดปกติครับผมก็จะมาติดแบตลงไปเลยนะครับก็แกะกาวออกนะครับนี่แล้วก็วางลงไปให้มันตรงนะครับให้มันตรงร่องนะครับก็วางไว้ชิดบนๆหน่อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้วางลงไปครับแล้วก็เสียบสายแพรกลับคืนเลยครับสายแพรแบตเตอรี่เนี่ยอย่าเพิ่งเสียบนะครับเราจะเสียบสุดท้ายเนาะ เสียบสายแพรจอเข้าไปก่อนนะครับ สายแพรจอแล้วนะครับก็สายแพร หลักครับ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเนาะ เสียบสายแพรครบทั้ง3ตัวแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่ประกอบข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะมีตัวนี้เนาะเป็นชุดลำโพงของเขานะครับชุดนี้ก็วางเข้าไปเลยเนาะ วาง แน่นแล้วก็ยึดน็อตครับ ยึดแน่นแล้วนะครับทีนี้ก็เอาตัวฝาครอบด้านบนตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับดำๆตรงนี้มาครอบข้างบนไว้ก่อนครับ นี่ครับก็ยึดน็อตไว้ครับ นี่ครับแล้วก็เอาตัวชาร์จไร้สายครับมาประกบเข้าไปเนาะตรงชาร์จไร้สายนะครับมันจะมีสายแพรอยู่นะครับก็เสียบตัวสายแพรของชาร์จไร้สายก่อนนะครับตรงนี้ดำๆตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย นี่ครับแล้วก็เสียบสายแพรของแบตเตอรี่สุดท้ายครับ นี่เรียบร้อยครับแล้วก็เอาฝาครอบตรงนี้นะครับวางทับลงไป นะครับวางทับได้แบบนี้แล้วก็ขันน็อตที่เหลือครับ นี่ครับขันน็อตยึดเรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายเลยนะครับเราก็จะมาประกอบตัวฝาหลังนะครับวิธีการประกอบก็ต้องทากาวเนาะทากาวตรงขอบเครื่องตรงนี้นะครับก็ทาเข้าไปเลยโดยกาวที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวกาว T7000 ตัวนี้ครับเหมือนเดิมครับ เนาะมาทาลงไปเลยนี่ครับเดี๋ยวก่อนทากาวเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตรงเลนส์กล้องก่อนนะครับนะครับให้มันดูสะอาดเนาะเพราะมือผมไปโดนนะครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงฝาหลังมันด้วยนะครับก็เช็ดออกเนาะ ตรงนี้ เช็ดพวกฝุ่นพวกอะไรมันออกนะครับให้ออกได้เยอะที่สุดเนาะกล้องเราจะได้ไม่มัวนะครับแต่ถ้าของใครมันไม่ออกก็อาจจะต้องซื้อฝาหลังใหม่นะครับก็ไม่แพงครับฝาหลัง เช็ดแล้วนะครับเราก็จะมาทากาวเลยนะครับตัวนี้เนาะ กาวก็ไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะครับแต่ขอให้ทั่วนะครับ ทั่วแล้วนะครับก็ต้องรีบนะครับรีบวางเลยเนาะเดี๋ยวกาวมันจะแห้งก่อนนะครับถ้ากาวมันแห้งแล้วมันจะปิดไม่สนิทนะครับ ทีแล้วก็หนังยางครับมารัดให้แน่นเลยนะครับให้มันสนิททุกมุมเลยนะครับ อย่าให้มันง้างได้แม้แต่มุมเดียวเนาะ มันจะแก้ยากนะครับ ตอนแก้ก็จะยาก นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ แนบชิดทุกมุมครับเดี๋ยวตรงกลาง กลางด้วยตรงกลางด้วย เราให้ชัวร์ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะทีนี้เราก็เหลือแค่รอให้กาวแห้งนะครับก็รอประมาณ1ชั่วโมงครับกาวก็จะแห้งนะครับพอกาวแห้งแล้วเราก็แกะตัวหนังยางนะครับไปเปลี่ยนฟิล์มอะไรให้เรียบร้อยเนาะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ให้ตรงช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับทั้งตัวจอแล้วก็ตัวแบตนะครับถ้าผมทิ้งลิงก์จอแสดงว่าจอก็ใช้ได้อยู่นะครับราคาก็แอบแพงอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เท่าตัวของแท้เนาะของแท้เนี่ยยังแพงอยู่นะครับในปัจจุบันนี้ราคาจอของแท้เนี่ยสามารถเอาไปซื้อเครื่องมือ2ได้เลยนะครับก็ไปซื้อเครื่องมือ2ดีกว่าเนาะถ้าจะเปลี่ยนจอแท้ของตัว Note 10เนี่ยผมก็ไม่แนะนำครับซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าเนาะก็เป็นประมาณนี้ส่วนตัวแบตเตอรี่ผมก็จะขึ้นลิงก์ให้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่นี้ดีนะครับดีมากเลยนะครับแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับก็จะมีใน TikTok ด้วยครับก็ไปติดตามผมด้วยก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ